การเรียนที่โรงเรียนคือทุกคนได้เรียนกับครูคนเดียวกัน และครูหนึ่งคนสอนเด็กพร้อมๆกัน แต่พอเราเจอวิกฤตต้องมานั่งเรียนในรูปแบบการเรียนแบบ Online กลายเป็นว่าเด็กนักเรียนได้เรียนกับครูคนเดียวกัน แต่ต่างกันที่อุปกรณ์การเรียนการสอน ต่างกันที่ความพร้อมกับการรับมือที่จะต้องมานั่งเรียนออนไลน์ ก็เชื่อว่าทุกคนจะพร้อมกับการเรียนออนไลน์ เพราะว่าการเรียนในรูปแบบออนไลน์เนี่ยมันมีปัจจัยเยอะแยะมากมาย มีปัญหาเยอะแยะมากมาย ไหนจะเป็นโทรศัพท์ที่ยังมีความล่าช้า หรือยังไม่พร้อมกับการเรียนในรูปแบบออนไลน์ เน็ตที่ยังไม่พร้อมอยู่ดี เพราะว่าทุกอย่างเนี้ยมันคือปัจจัยที่จะบ่งบอกว่าความสัมพันธ์ของการเรียนออนไลน์มันจะมีความสัมพันธ์แค่ไหน แล้วก็คุณภาพการเรียนการสอน การรับข้อมูลแบบออนไลน์ของเราจะทำได้ดีแค่ไหน เพราะว่าเพียงแค่เราพลาดระยะเวลาแค่นิดเดียว เน็ตกระตุกแค่นิดเดียว หรือว่าโทรศัพท์ค้างแค่แป๊บเดียว อาจจะหมายความว่าเราพลาดสาระสำคัญในวิชานั้นๆเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะทำให้เราเรียนไม่ทันเพื่อน หรือว่าตกหล่นความรู้เลยก็ได้ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ กสทช ควักเงินมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท เพื่อแจกเน็ตไม่อั้นตลอดเวลาตลอดระยะเวลา สอง เดือน แต่ก็ว่าการเรียนออนไลน์มันลากระยะเวลามาเกือบปี อีกทั้งอีกทั้งเครื่องมือการเรียนการสอนของนักเรียนก็ยังไม่พร้อม ถ้าพูดแบบไม่อวยเลยเนี่ย การช่วยเหลือของรัฐก็ยังไม่ครอบคลุมอยู่ดี เพราะว่ายังมีเด็กอีกมากมายหลายคนที่ยังขาดแคลนและขาดความพร้อมสำหรับการเรียนออนไลน์อีกมากมาย โดยที่เด็กพวกนั้นยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเท่าที่ควร และมันและการช่วยเหลือของรัฐก็ยังไม่ครอบคลุม และแก้ปัญหาของเขาไม่ได้อย่างจริงๆ โดยมุมมองของเรานะครับ การแก้ปัญหาได้อย่างจริงๆเนี่ยคือการที่เราต้องทราบปัญหาของพวกเขาอย่างจริงๆ การจัดหาอุปกรณ์ที่พร้อม การจัดหาอุปกรณ์ที่พร้อมและก็สะดวกเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยแก้ปัญหาของพวกเขา หรือการจ่ายงบเยียวยาสำหรับให้เด็กนักเรียนเนี่ยไปสมัครเน็ตแบบส่วนตัวเพื่อความเร็วและความแรงของเน็ต และที่สำคัญที่สุด การช่วยเหลือก็ต้องช่วยเหลืออย่างครอบคลุมอย่างทั่วถึงเพื่อลดปัญหาความเหลื่อมล้ำของพวกเขาได้อย่างจริงๆ ถ้าเราใส่ใจปัญหาเล็กน้อยๆของกันและกัน และใส่ใจปัญหาของทุกคนโดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และแก้ปัญหาของพวกเขาอย่างจริงจัง เพราะว่าการช่วยเหลือคือการมอบโอกาสให้เขาได้เรียนรู้อย่างเต็มที่และพัฒนาศักยภาพของเขาได้อย่างเต็มที่ เราควรที่จะแก้ปัญหาของพวกเขาได้อย่างเต็มที่ และไม่ทิ้งพวกเขาไว้ และเราควรจะแก้ปัญหาให้สำเร็จและอยู่อย่างคงทน ขอบคุณครับ